จากกาฬสินธุ์เมืองน้ำดำฝ่ายจังหวัดทีมงานของ
ใช่ครับ
เทียนชัยสอเทียนชัย
ใช่ครับผม กาฬสินธุ์พบอุดรครับคู่นี้
ครับ ศิลปะมวยไทย ใครก็รู้
อืม
เป็นการสู้ป้องกันตัวชั่วลูกหลาน
เอา
สิงเสือนาคาก็ไม่หวั่น ไทยมวยสิทธิ์มีครูสู้ประจัน ให้ลือลั่นในศึกมวยไทยการกุศล สำหรับวันนี้ครับแฟนมวยครับ โดยกรรมการฉัตรชัยศรีสุรพล กรรมการที่ขัดบนเวทีครับ ภาษามวยเรียกว่า กรรมการตัวบน
เอา
กรรมการตัวล่างเขาเรียกเป็นตัวนะ
เอา ดู
ถ้าเป็นผู้บรรยายเหมือนพวกเราเขาเรียกว่าท่าน
ห่วย
ท่านผู้บรรยายทั้งสอง
ท่านเสือท่านผอบุญยง
ใช่
กรรมการตัวบน
ตัว
กรรมการตัวล่าง
แมน
แม่นบอก โอ้
ฝั่งเราก็เหมือนกันนะ
ว่า
มุมสีแดงกับมุมสีฟ้า
แม่นบอกครับ
ไว้ ว่าดอกมุมนำกัน
อันไทเฮาสองคนนี่เด้สัน
ถ้าเป็นผู้บรรยายอย่างพวกเราถ้าอยู่ฝั่งเราเขาจะเรียกว่า
ว่าอย่าง
บักภาคสองคนหนึ่ง
โอ้ย
เออเออถูกด้วยกันเด้
โอ้ไปนะบักพา
แบตมึงจะหมดแล้วชาติไหนคุณมึงจะชาร์จ
บักภาคเลย อ่ามาปีนี้นักมวยสูงกว่าหัวหน้าคณะแล้ว
โอ้ยก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นตัวเนาะ
บ่ มวยพ่อใหญ่สอนใจเราไม่ได้กินนมหมอคือตำจ้ะ
กินอยู่จะกินนมหยัง
นมบวชวะ แล้วมาฟังหมอลำจะดี
แม่นบอก
เราหุ่นบ่สูงสาวมองเว้น ความสูงบ่ถึงเกณฑ์นางเห็นอายเป็นทางผ่านเรามักคืออย่างต่อ
เอา
น้ำตาเพีย
มาว่ากันนะครับคู่นี้ห้ายกครับแฟนมันมวย มุมแดงนะครับเพชรน้ำดำเกียรติหมู่เจ็ดมุมน้ำเงินเทียนชัยเล็กต่อเทียนชัย อย่างที่ผอ.บุญยงพูดนะครับกาฬสินธุ์หรืออุดรธานีคู่นี้
ใช่ แต่เรา
แต่กรรม
ครับ
แต่กรรมการตัวบนนี่ร้อยเอ็ด
ได้แต่รูปหล่อ
คนร้อยเอ็ดรูปหล่อ
คนร้อยเอ็ดเหมือนผมรูปหล่อด้วยกัน
โอ้ยเจ๊สองคน
ไม่เหมือนท่านวิการโสเพง
ยุใส่น่ะ
อยู่แถวอากาศอำนวยนี่แหละ
ก็รูปหล่อ
รูปหล่อน้อยกว่าผมนิดๆ
อืมเอา มาว่าบนเวทีครับแฟนมวยครับ ปาดหัวตัวเท่านะครับคู่นี้ เพชรน้ำดำเกียรติหมู่เจ็ดมุมแดงเทียนชัยเล็กสอเทียนชัยมุมน้ำเงิน โอ้โห วางแข้งซ้ายมาคนละทีนะครับจังหวะนี้ ดูจังหวะของเพชรน้ำดำสืบเท้าเดินเข้าไป เทียนชัยเล็กวางแข้งขวายังไม่โดน ดูการ จับในจังหวะนี้ยังตีไม่ได้ เปิดเกมเดินอยู่นะครับ เพชรน้ำดำเกียรติหมู่เจ็ด สืบเท้าเดินเข้ามา รอดักรอโต้อยู่เหมือนกันนะครับเทียนชัยเล็กสอเทียนชัย โยกโยกหาจังหวะกันอยู่ ออกได้ออกเลยนะครับ
อาวุธลูกอาวุธ อย่าไปเต้นแต่เสียงดนตรีไม่มีคะแนนลูกตี มานี่ขึ้นสูงเลยเอาคืน นี่เสียเหลี่ยมลูกกำนันก็คืนแล้ว เทียนชัย มา แทง หลุดหัวไม่ได้เพราะว่าแล้วเดี๋ยวลงช่วงล่างนะตกใจ
หมดยกที่หนึ่ง
นะ โค สองโค ที่
ยกนี้ยกที่สองครับมุมแดงเพชรน้ำดำเกียรติหมู่เจ็ดทางฝั่งมุมน้ำเงินเทียนชัยเล็กสอเทียนชัย ยกสองแล้วเปิดเกมเดินมาจังหวะนี้ ดูจังหวะเล่นวงใน เข้าซ้ายมาได้ทีหนึ่งเหมือนกัน ดูจังหวะจะตีจังหวะนี้ยังไม่ชัดเจน กรรมการชัดชัยศรีสุรกุลเนี่ย สืบเท้าเดินเข้ามานะครับเพชรน้ำดำวางซ้ายมาทีหนึ่งวางซ้ายยังคงติดบัง เพชรน้ำดำสืบเท้าเดินเข้ามา เทียนชัยเล็กรอดักรอโต้ ดูจังหวะออกออกได้ไหม มาอยู่ที่มุมตรงผู้บรรยายซ้ายขึ้นบนของเพชรน้ำดำ กลับเข้ามาแล้วจังหวะนี้อู้มีสองปักหน้าด้วยนะครับสำหรับเพชรน้ำดำเกียรติหมู่เจ็ดวัดแล้วจะตีจังหวะนี้ยังตีไม่ได้กรรมการชัดชัยแยก ยังคงเปิดเกมเร็วเดินเร็วนะนะครับเพชรน้ำดำซ้ายขับทางไปก่อน เทียนชัยเล็ก กลับมาสู้ใน อย่างปฏิปต่อไม่ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ดูจังหวะนี้ เดินเข้ามาอีกครั้งหนึ่งซ้ายขึ้นบน เพชรน้ำดำวางซ้ายปักศอกซ้ายปักศอกขวาโอ้จังหวะนี้ไม่ตั้งใจนะครับแล้วก็ไม่ซ้ำนะครับ โอ้ดูจังหวะนี้ ดู ชวนทะเลาะวงในแล้วนะครับ จังหวะยังตีไม่ได้ หมดยกที่สอง
คู่ต่อไปนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับฉลามขาวสองมงคลชัยเพชรน้ำดำน้ำเงินเทียนชัยเล็ก เริ่มมีน้ำเงินมีแผลปิๆแล้วครับพี่เสือ โอ้โหรู้สึกคุณหมอจะได้ทำงานแล้วนะครับวันนี้โอ้โห มีเลือดจนได้ครับสำหรับคืนนี้
ยิบเบิดมือมัน
แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยครับยกที่สามไปกันต่อ
เอามาดูครับยกนี้ยกที่สามแล้วเปิดเกมเร็วเข้ามานะครับเพชรน้ำดำเกียรติหมู่เจ็ด ทางฝั่งของเทียนชัยเล็กว่าไง ยังคงเปิดเกมเดินชิงชิงกันเดินเลยนะครับมวยคู่นี้ดูว่าการออกอาวุธใครจะออกเข้าเป้ามากกว่า เป็นมวยถนัดคนละการออกหมัดหนึ่งสองวางแข้งซ้ายเพชรน้ำดำ เทียนชัยเล็กว่าไงอุ้ยหางตานี่มีเลือดปริกๆออกมาเหมือนกันนะครับสำหรับเทียนชัยเล็กต่อเทียนชัย ดูจังหวะ โยกเข้ามาอยู่สำหรับเพชรน้ำดำ ขวาพับล่างเข้ามา โอ้ยจังหวะขวาตวัดขึ้นบนลูกนี้ปัดศอกซ้ายมาขางมาดูจังหวะเร่ง จับมาแล้วจะตีชุดนี้ของเพชรน้ำดำ ว่าไงครับเทียนชัยเล็กพยายามโต้ เอาเข่ามาสู้เหมือนกัน
ไม่ยอม ไม่ยอมไม่ง่ายเลยครับตรงนี้
ไม่มีอยู่แล้วนะครับไอ้ที่จะยอมง่ายๆ ดูแข้งซ้ายบนของทางฝั่งเพชรน้ำดำกวาดล่างแล้วก็ซ้ายบน ออกเป็นชุดเลยนะครับเพชรน้ำดำจังหวะนี้ ออกมาเปลี่ยนการวางแข้งขวาตกซ้ายแล้วแข้งขวา ดูจังหวะของเพชรน้ำดำพยายามที่จะเร่งแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหรอบุกเหมือนกันเทียนชัยเล็กทีมสกัดและจะคืนลูกนี้ จังหวะนี้นี่เลือดยังคงไหลนะครับอยู่ที่ หางคิ้วนะครับด้าน ขวานะครับ แต่ยังคงไกลหัวใจนะครับภาษามวย อ่ะว่ากันต่อไปตัวหมัดกันแล้วเทียนชัยเล็กวางขวามาได้ทีหนึ่งจับแล้วจังหวะนี้แทงซ้ายเดินเข้าไปแทงซ้ายและก็ศอกซ้ายสำหรับเพชรน้ำดำเกียรติหมู่เจ็ด หมดยกที่สาม เอาละครับมาดูยกนี้ยกที่สี่เพชรน้ำดำเกียรติหมู่เจ็ดมุมแดงเทียนชัยเล็กสอเทียนชัยมุมน้ำเงิน พยายามเร่งนะครับทีมงานของสอเทียนชัย สั่งให้เทียนชัยเล็กเปิดเกมเดินเข้าไปเอาละครับโอกาสและความเป็นไปได้ก็ยังคงมี ในเมื่อหัวใจนักสู้ของเราของเรายังเปี่ยมล้น เอาศอกซ้ายของอุ้ยงัดศอกขวาอีกครั้งหนึ่ง ทางฝั่งของเพชรน้ำดำ เสียบเข่าขวาขึ้นมาพยายามจะโต้อยู่นะครับทีมงานของเทียนชัยเล็กสอเทียนชัย ยกตัดสูงสูงและพยายามจะเดินขวาแต่จังหวะแข้งซ้ายของเพชรน้ำดำวางซ้ายขึ้นมาแต่เทียนชัยเล็กไม่สนพยายามคล้องคล้องและตีได้ไหมจังหวะนี้ยังไม่ชัดเจน กรรมการภูวเดชแวนจะดูแย่ เทียนชัยเล็กเดินเร่งแล้วนะครับทีมสกัดเข้าไปก่อนแล้วบวกกลับเข้าไปจับในแล้วจะตีตีได้ไหม ทีมงานกองเชียร์นี่สั่งเดินเร่งเลยนะครับขวาพับล่างมาทีหนึ่งจ้วงซ้ายตัดลำตัวสำหรับเพชรน้ำดำกู้ขวาพับล่างมาอีกครั้งแต่เทียนชัยเล็กพยายามเอาหมัดมาสู้นะครับจังหวะนี้จับมาแล้วจะคืนครองแล้วจะตีได้ไหม ตีได้มาทีหนึ่งโดนทางฝั่งเพชรน้ำดำแทงโต้อยู่เหมือนกัน ยังคงเปิดเกมเดินอีกครั้งนะครับเพชรน้ำดำเกียรติปูเจ็ดศอกซ้ายวันนี้ ยังคงเป็นอาวุธที่เปิดทางเข้าไปแล้วก็วางแข้งซ้ายมา เทียนชัยเล็กพยายามโต้ขวา กลับมาแล้วจะตีจังหวะนี้ยังไม่ประติดประต่ออยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเทียนชัยเล็กสอเทียนชัย เพชรน้ำดำยังคงเปิดเข้าไปเทียนชัยเล็ก ยกมาแล้วจะบวกจังหวะนี้จับแล้วจะคืนหมดยกที่สี่
ยกสุดท้ายแดงเพชรน้ำดำน้ำเงินเทียนชัยเล็ก
มาว่ากันนะครับยกที่ห้ายกสุดท้ายอุ้ย ซ้ายสองแข้งของเพชรน้ำดำเปิ้ลมาสามเทียนชัยเล็กพยายามโตมาเอาแล้วครับได้มาสองแข้งเอาหัวใจนี่ก็ใหญ่กว่าตับอยู่แล้วชวนทะเลาะนะครับไอ้ที่ยอมง่ายๆไม่มีอยู่แล้วเทียนชัยเล็กว่าอย่างนั้นนะครับ กลับมาแล้วจะขึ้นเขา อย่างที่ผมบอกนะครับอย่างประติดประต่อไม่ต่อเนื่องอยู่นะครับ สำหรับเพลงเข่าของเทียนชัยเล็กเดินเข้าไปจังหวะนี้เจอแข้งซ้ายของเพชรน้ำดำวางและก็ตั้งกำแพงข่าวไว้เลย โยกตัดเข้ามาตบขวาแล้วก็ฉากออกวางซ้ายปัดออกซ้ายอีกครั้งหนึ่ง สลับเปลี่ยนการออกมาถีบซ้ายเริ่มผ่อนเหมือนกันนะครับเพชรน้ำดำตั้งมาและคลึง พยายามตีมาได้คนละเข่าเหมือนกันจังหวะนี้ ขวาของเพชรน้ำดำ โอ้วางตัดล่างมาอีกครั้งหนึ่ง วางมาจังหวะนี้ยังคงชวนแรกอยู่นะครับโอ้ ยกห้าแล้วไม่มีท่าทีว่าจะผ่อนเหมือนกันนะครับนักชกทั้งสองฝั่ง
ยอมง่ายๆนะครับ
หมดยกสุดท้าย นี่นะครับภาพสวยๆงามๆในบนเวทีต่อยกันแทบเป็นแทบตายนะครับสุดท้ายนี่ก็ต้องก้มลงกราบขอโทษขออภัยกันไปนะครับไม่ว่ากันนะครับยินดีกับผู้ชนะนะครับและก็ออกไปที่